มีตังค์ชวนแล้วนะ วันนี้จะพาทุกคนไปนั่งเรือ ไปเที่ยวหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวกันครับ
โอ้ยหนัก หกพันบาท
หกพัน
ตอนนี้ก็เตรียมตัวขึ้นเรือเสร็จแล้ว เรามาขึ้นเรือกันที่หมู่บ้านห้วยเดื่อครับ ก็จะมีเรือรอเราอยู่ ใช้เวลานั่งเรือ สามสิบ นาที ก็ถึงแล้วครับหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว พอเดินเข้ามาเรื่อยๆน้องมีตังก็เห็นกองไม้กองใหญ่ๆ แม่ก็เลยบอกว่าที่นี่เขาไม่มีไฟฟ้า จะมีใช้บ้าง ก็มาจากโซลาร์เซลล์และบ้านเรือนส่วนใหญ่ก็จะทำด้วยไม้ และบ้านแต่ละหลังก็จะมีของขายแตกต่างกันออกไป ทั้งเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฮมเมด คนในหมู่บ้านก็จะทำกันเอง ทั้งแกะสลักและทอผ้า และทุกคนเห็นนี่ไหมคะนี่คือห่วงทองเหลือง อันนี้กี่บาทนะครับ
หกพันบาท
หกพัน
ห่วงนี้มีน้ำหนักถึง หกกิโลกรัมเลยนะคะ หนักมากเขาใส่กันได้ยังไงนะ ของกระจุกกระจิกก็มีนะครับ เอาไว้เป็นของฝาก มีทั้งพวงกุญแจ หรือของเล่นก็มีนะ และสิ่งที่น้องมิตังอยากรู้อีกอย่าง ก็คือโรงเรียนครับที่นี่ ก็มีโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ด้วยนะครับ จริงๆ อยากให้ดูเยอะกว่านี้ แต่แม่ลืมกดถ่ายเลยมีภาพแค่นี้ครับ
นี่คุณลุงคุณลุงบอกเรือพัง
นะ
คอนเทนต์จริง ๆ ชีวิต
และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ขากลับเรือพังอีก เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย